น้องเอ้ยป้อนแต่เขาลูกไม่ได้มาป้อนเขาผัวเด้อบาดนี้
ยานมาท่านเห็ดครับพี่น้อง ไปหาปลาของฟ้าแล้วย่างถึงเขาครับ ต้องกินเขามาน้ำรถจังสิล่ะ พาไฟแดงซะว่า ท่านมานี่พวก
บ่ทันดอก
กินเขาตัว
โอ้
พอดี
มากินเขาเอาบรรยากาศในรถครับพี่น้อง นี่บอกมีไผแต่บรรยากาศคือผมได้กินเขาไปนำและขับรถไปนำ
ก็สิว่าคักแต่เบ็ดเอ้ยเบ็ดไหลตะตายแล้วว่าสิ
ยำมาท่านเห็ด อืม อืม แซ่บแซ่บ ลองหาเห็ดเบิ่งเด้อ
เฮ็ดเบ็ดเบ็ดนี่เลย
แต่ก็จะเลียนแบบได้มันอันตราย
บรรยากาศนี่หายากเลย
ไปบวกกับรถสิบล้อมาคุมได้พี่น้อง อืม อืมกลับไปหยัง เออ ขอนำเอาตีไฟแดงอยู่ อ๋อโอเคครับนี่ละเดี๋ยวไปพอกันอยู่ป่า
ครับ
อืม กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพบมาพอกับบาเบสสาวลินครับ
สวัสดีค่ะ
ป้าดาวครับ
สวัสดีจ้า
มื้อนี้ก็มากันสามคนครับ มื้อนี้มาไม้ปลาบานคณาคือเก่าครับพี่น้อง เดี๋ยวมาเดี๋ยวบ่มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวบ่มาอยู่บาเบสสาวลินก็ได้ เออโอเคครับ มื้อนี้ก็วันที่ สิบสองครับเดือนมิถุนายนสองห้าหกเจ็ดครับพี่น้อง ไป ไปลุ้นน้ำบาเบสสาวลินครับเมื่อวานก็พาพอไปโรงพยาบาลครับ ช่วงนี้ก็ ติดภารกิจหลายอย่างครับได้งานศพแน่ได้ เฮ็ดผสมขายแน่ครับพี่น้อง ก็เพึ่งแล้วเวียกแล้วงานครับก็มาลุยมาบุกเข้าป่าอีกคือเก่าครับมาลุยป่าคือเก่าพี่น้อง ไปลุ้นน้ำกันเนาะว่าสิมานบ่มานนะครับ อ่ะมาตามบ่าวเบสสาวลินไปเบิ่งกันเลยครับ ก่อนไปรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวเบสนำเด้อครับเพื่อที่ได้เป็นกำลังใจให้บ่าวเบสสาวลินได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งครับเพื่อได้สิได้แจ้งเตือนในคลิปใหม่ๆนะครับ โอเคครับไปไปลุยไปลุ้นน้ำกันครับพี่น้องว่าสิมาบ่มานะครับไป แห้งแรงแห้งครับ <laughs> เฮ็ดได้สิมาเกิดเนาะแบบนี้เนาะ เฮ็ดได้สิมาโผล่ให้เบิ่งพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านกันนา ตำบลตะตุ่มอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ จังได้สิพ่อเฮ็ดเนาะ สิได้พ่อเฮ็ดหยังเนาะสาวลินนะมื้อนี้
ขับไปทางสลัด
<laughs> เขาว่าทางจะรัดฝนตกครับพี่น้อง ช่วงนี้ ว่าตอนอย่างมาสามมือแล้ว แต่ว่า บ่าวเบสกับท่านไปครับ <laughs> ผมมีเวลาเลยเขาไกลๆไม้ไกลๆบ้านครับพี่น้อง ไป เย่โอ้ยสาวลินยางไปมันจะพอเหยียบ
เห็นแล้ว
เย่ได้พอแล้วนึกว่าสิ นึกว่าสิเบิดแล้ว <laughs> อันนี้นี่ โอ้นี่นี่หนึ่งดอก สองดอก
สามดอก
ตัวนี้เน่าแล้ว
สามดอกนี่
อันอันนี้
ดอกจูมอีก
ตัวนี้เป็นไข่มันเน่าแล้ว
ม้วนนั่นเปื่อยทั้งถึง
โอ้ยหอมแห้งโอ้
นี่ดอกนี่
หอมฟุ้งเลยครับพี่น้อง
สองดอกอยู่นี่
อุ้ยสองดอก
โอ้โห
โอ้มาพ่นนี่บ่ผิดหวัง
โอเค ได้พออยู่ครับพี่น้องมา เอาละ
งานเก็บเลย
ล่ะเออพี่น้องเอ้ยยังได้เก็บอยู่ดอกหนึ่งสอ้งดอกนี่ล่ะนี่พี่น้องเอ
เริ่มเก็บกันเลยพี่น้อง โอ แต่ดินมันอ้อกสีแห้งๆเนี่ยนะครับแต่ว่า
ย จ้า
แต่ว่าทั้งล่างน่ะสีชุ่มอยู่เนอะป่าเนาะ มันไหนน่ะสีชุ่มอยู่
ซุ่มอยู่ซุ่มอยู่จ้า
อืม นึกว่าสิบ่ได้พอกันซะแล้ว
บอกกันเสร็จแล้วแต่ว่าก็เน่าเนาะมันก็
<laughs>
มันแห้งเนาะพี่น้อง
กระดาวมันแล้วครับหมูแรกครับหมูแรกแห้งมัน
บัวเล็กแหกมัน หักสิพอแต่ดอกบานเด้พี่น้องเอ้ยเนี่ย
อืม ครับ
สิพอแต่ดอกบานจ้า
อ่า
เนี่ยกระจูมก็มีน้อยๆจูมก็บ่ใหญ่ปานใด
อืมเนื้อจูมอยู่ มันเขาบ่ถือฝนกับสิซ้ำนี่แหละบ่ไปหนามาหลัง
มันบ่ถืกฝนเนาะถ้าแม่นถืกฝนมากก็คือสิเน่าเลยพี่น้องเอ้ยสิบ่เหลือดอก
ถามเขาย่างสวนกันเขาก็ว่า ฝนมันบ่ลงฝนมาตกว่าซั่น
เลยบ่ได้ดอกมัน
อืม นี่ไหม อันนี้โอ้นี่เอาสาวลิน
เจ้าลิงเน่า
เก็บทำไมนี่ อ๋อดอกนี้มันไปแล้วมันนี่
ไปแล้ว
มันขึ้นล่าหรือบ่
ไปแล้วคือสิเอาบ่ได้แล้วนี่
โอ้เสียดายเนาะ
เฒ่าแล้ว ไปพุ่นเลยตอนนี้บ่เอาดอก
โยนเป็นเสือไป
เน่าบานเสือเลย
นี่เอา มันเสือขึ้นโพนไหม
โคนไป
เอาดินพลอยแล้วบ่ นี่
พี่ดอกจ้า
นี่ครับ
ดอกจ้า
อ่า
อืม แต่ดอกหาบ่ใหญ่เนาะช่วงนี้ยังว่าแล้วมันขาดน้ำเนาะ บ่ถือฝน
แข็งดี
โอ้นี่
เห็นว่าบานๆก็แข็งดีเด้อพี่น้อง
ครับ อันถือฝนนี่ไปแล้วเพราะว่า เปื่อยแล้วเนาะมันบานแห้งแล้วเนาะ ป่ะยังเหลือให้บาเบสสาวลินประดาวเก็บอยู่ครับพี่น้อง มานเสย <laughs> ประดาวพ่อแล้วครับพี่น้องอู้ย นี่หนึ่งจูม
ดอกกระดอกแห้งๆเน่าๆน้อยน้อยๆมื้อนี้บ่ถืกฝนจ้า
อยู่โดด โดดเดียวเดียวได้เลยดอกนี้
เดี๋ยวเดียวได้หาคู่งาน
อีกดอกหนึ่งอ่ะนี่เปื่อยลงหมดละ โอ้โอ้นี่เบิ่งครับ
เน่าไปแล้ว
เห็นบ่มันแห้งเลยพี่น้องมันบ่ได้อันนี้เลยบ่ได้เน่าเลย มันแห้งลงไปเลย โอ้มันขาดน้ำครับพี่น้อง ไป เดี๋ยวพออยู่ ยังมีเดี๋ยวพออยู่เรื่อยๆครับพี่น้องไปสาวลิ้นพอแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้พอเฮ็ดแป้งก็ยังดีใจได้นี่
มาไกลแฮง เอ
เอ้้ยขายังงามอยู่เลย
ย บ่าวเบสเอ้ยเก็บดอกนั่นนะ
อู้นี่นี่ดอกหนึงพี่นะเอา
ย่างไปบ่ฮอด
หมดหมด หมดหมดหมดคอคอได้เลยหมดเลยหมดขั้นนี่นะ โอ้ย
สวยงาม
จ้าเอ <laughs> สวัสดีพ่อครับพี่น้อง โอ้ดอกจูมตัวนั้น <laughs> โอ้อยู่ขนาดดินแห้งครับพี่น้อง แห้งคักอีหลี นี่เบิ่งเห็ดแป้งพออยู่ ตามจริงนี่เห็ดแป้งนี่อู้บ่อึดเด้เนาะอยู่ขนาดนี้เนาะ
จ้ะ ปลานี่หลายแฮง
เอากระตามาหอบเอาเลยล่ะครับว่าเป็นกระตาไหมล่ะ ตะกร้าใส่เสื้อผ้าเลยนะ <laughs> แต่สมือนี่มันคือเป็นแนวนี้เนาะ <laughs> โอ้นี่ดิ สาลินนี่ ดอกงามอยู่ตัว พี่น่ะ
เป๊ะเบิดเลย
ฮะ นี่เห็นบ่ ดอกงามอยู่พี่น้อง
อืมอืม
เอา โอ้ นี่ยังฟางน้ำบ่
ปากน้ำ
ฮะ เห็ดโคก โอ้บ่เอาดอก
เห็ดโคกหรือเห็ดแป้ง
โอ้ยสุสิพอดอกหนึงพี่น้องหาหยางหาแขนแท้เนาะ โอ้ยเห็นบ่พี่น้อง นี่โอ้จะเอ๋โอ้ยสุสิพอแต่ละดอก ห่างโพด <laughs> แห้งโพดพี่น้อง มาเบ็ดเก็บเองครับนี่ ดอกงามอยู่เลยครับ อืม มาอยู่ครับเรือหลอดมาเลยจังไหนพี่น้องเบิ่ง ดอกเดียวเขาเลาะ อู้ยังแข็งอยู่เลยนี่เห็ดแดง เห็ดแดงนาครับนี่อีกดอกนึง ลงแล้วพี่น้องดอกเถาแล้ว โอ้ ได้อยู่ดอกนึง มาเบ็ดยางมาพอ สาวลินกับปลาดาวจักไปทางไหนบุ่น ฝ่าก็คืมพี่น้อง ฝนตกนี่นะหอนเอาปานนี้เนาะ <laughs> สรุปแล้วก็ บ่ใครทดใดครับบ่ใครคือครับพี่น้อง บาคณะ สงสัยสิได้ไปป่าจลาดบ่คันฝนบ่ตก แต่ก็ครึมอยู่เด้ครับ ตกมาแน่ๆเนาะ น้องนี่ เห็นบ่ บ่องทางน้ำไหลนี่บ่องโขดหินนี่ ปกติน้ำบ่เคยแห้งนี่ครับนี่ แต่กี้น้ำมันสิไหลตลอดแต่กี้บ่าวเบนมาใหม่ๆเนาะ แต่ซุมื้อนี้มันบ่แม่นแล้วนี่มันแห้งเกินครับ น้ำบ่ไหลเลย บ่เหลือฮอดน้ำไหลพี่น้อง โอ้แรงคักครับพี่นี่ ตามจริงมันจะมีน้ำซึมซับน้ำซับไหลออกมาตลอด ไป กลับบ้านครับพี่น้อง มันหน่อยๆ <laughs> พี่น้องโอ้ยได้อยู่ก้นกระตาครับ ได้อยู่ปนหนึ่งพี่น้อง นี่เห็ดเขาไข่ แล้วก็เห็ดแป้งครับเป็นเห็ดแป้งน้อยๆนึง กับเห็ดแดงนี่ดอกนึงมั้งที่บาเบดเก็บได้เอ้ยสองดอกบ่ นี่อีกดอกนึง เห็ดแดงแดงนาแต่มีแต่ดอกน้อยๆแล้วครับ มันแรงแห้งครับพี่น้อง โอเคครับ เฮ้ย มาเบรกกันมาอัปเดตในเบื้องแล้วครับ ว่าไม้ปลาบันคนาครับ เฮ็ดหน่อยแล้วครับ โอเคครับ บ่าวเบสก็ขอจบคลิปไปก่อน ก่อนจบคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวเบสนำเด้อครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้บ่าวเบสสาวลินในเฮ็ดคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วก็อย่าลืม กดกระดิ่งครับเพื่อจะได้แจ้งเตือนในคลิปใหม่ๆนะครับ โอ้ เห็ดมันหมด <laughs> โอ้ เออเมื่อยแห้งครับพี่น้อง เห็นเห็ดแล้วก็ท้อครับพี่น้อง เอ้ย พอสิให้พ่อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งคลิปยาวๆในก็บ่ได้เนาะ เฮ็ดบ่ได้ฝน โอเคครับลาไปก่อนครับพี่น้อง โอ้ย สวัสดีครับ